ผิวลูกดีแข็งแรงห่างไกลผื่นเริ่มต้นที่ดูแลผิวลูกตั้งแต่ตอนเกิดเลยค่ะ โดยการที่ทาโลชั่นทาผิวเด็กไว้ให้กับลูกนะคะ ตั้งแต่ตอนลูกเกิดเลยค่ะ เวลาที่เราจะเลือกใช้โลชั่นทาผิวเด็กนะคะ ควรเลือกที่อ่อนโยนนะคะ เลือกที่ไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือผ่านการทดสอบนะคะเนาะว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้อย่างผิวบอบบางนะคะ เช่นผิวทารกนะคะ หรือว่าผ่านการทดสอบ dermatological test นะคะ อย่าง2หลอดนี้นะคะ ก็ผ่านการทดสอบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไม่มีน้ำหอมนะคะ ดังนั้นครีมทาผิวเด็กนะคะ ควรเลือกที่อ่อนโยนปลอดภัยไม่มีน้ำหอม จะเลือกใช้เป็นโลชั่นทาผิวเด็กนะคะของคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ค่ะ จะมี 2 สูตรนะคะ สีเขียวสำหรับผิวเด็ก baby ทั่วไปเสริมเกราะป้องกันผิวลูกให้ผิวลูกแข็งแรงนะคะ ก็สามารถที่จะทาได้หรือว่าจะทาให้ลูกนะคะ ในตอนกลางวันแบบนี้ก็ได้นะคะ เนื้อสัมผัสดีมาก ทาแล้วนะคะเนาะแห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะส่วนสีฟ้านะคะสำหรับผิวที่แห้งแตกลอกนะคะ เราต้องการความชุ่มชื่นยาวนาน 48 ชั่วโมงนะคะ ก็ใช้เป็นหลอดสีฟ้าแบบนี้ได้ เนื้อวิปนะคะ ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะล็อกความชุ่มชื่นได้ดีมาก หรือว่าถ้าลูกคนไหนนะคะ นอนในห้องแอร์นะคะ ก็จะทาเป็นตัวนี้ก็ได้ หรือว่าตอนกลางคืนจะทาเป็นน้องสีฟ้าแบบนี้ก็ได้ค่ะโลชั่นทาผิวเด็กของคินดี้นะคะ baby ทารกแรกเกิดใช้ได้ทาหน้าทาตัวลูกได้ แล้วถ้าซื้อวันนี้ถึงวันที่ 11 กันยายนนะคะ โลชั่นทาผิวเด็ก 2 หลอดสูตรใดก็ได้นะคะ บอกเลยว่าแถมฟรีกระเป๋า Tote Bag นะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ ราคา 490 บาท แต่ว่าต้องซื้อที่ช่องทาง Official นะคะของ kindee นะคะ ที่ช่อง Shopee ค่ะ ถ้าแม่ๆซื้อครบ 490 บาทใส่โค้ดนี้นะคะเนาะได้ส่วนลดไปเลยทันที 99 บาทค่ะแม่โค้ดนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึง 30 กันยายน 68 นี้เท่านั้นนะ โลชั่นทาผิวของเด็กมีติดบ้านไว้ยังไงก็ได้ใช้และใช้หมดแน่นอนค่ะ ซื้อเก็บไว้ใช้ซื้อตุนไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะ